ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ใจรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้าหินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม